ช่วงมุสลิมโฟกัสกับกระทรวงการต่างประเทศ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า อัลลอฮ์ไม่ทรงอนุญาตใดๆในสิ่งที่พระองค์เคยอนุญาตให้กับนบี เหมือนกับที่ได้อนุญาตให้อ่านอัลกุรอานด้วยเสียงไพเราะเป็นท่วงทำนอง ซึ่งการคัดเลือกนักกอรีของประเทศไทยนั้น จะมีการคัดเลือกตามภาคต่างๆ เมื่อได้ผู้ชนะการทดสอบทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิง โดยจะมีการทดสอบครั้งสุดท้ายเพื่อหาผู้แทนของประเทศในงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยเป็นประจำทุกปี เพื่อหาผู้แทนไปทดสอบกอรีระดับนานาชาติต่อไป ความภูมิใจในฐานะตัวแทน นำไปสู่การฝึกฝน ความภาคเพียร ความพยายามที่จะทำหน้าที่ของเขาให้ดีที่สุด
ครับผม ดีใจมากที่ ได้เป็นนักกอรี แล้วก็ได้เป็นได้เป็นตัวแทนของประเทศไทย เข้าสู่ทดสอบ ใน ระดับนานาชาติ ผมก็รู้สึก ภูมิใจมาก ครับผม รู้สึก มีมีกำลังใจ ที่ ผมได้มาอ่าน ในเวทีอลังการ เวที โลกอยากจะฝากให้ ท่าน กอรีและกอรีอะห์ ใน ประเทศไทยของเรา ขอให้ พยายามให้ดีที่สุด
จุดเริ่มต้นของนักกอรีแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน จุดมุ่งหมายที่แน่วแน่ คือหลังจากที่มีการฝึกฝนให้ถูกต้อง ทำนองให้ไพเราะแล้ว ยังต้องศึกษาความหมายเพื่อนำมาปรับใช้กับชีวิตของเรา
قل للكون وقل للخلق وللأزمان كم تهنأ وفؤادك يملأه القرآن.
พูดถึงการฝึกฝนกอรีก็เริ่มเรียน เริ่มเรียนมาตั้งแต่ ประมาณแปดขวบอะค่ะ นะคะแล้วก็เรียนเรื่อยมา แต่ว่าในการเรียนกอรีของคนไทยนะคะมันก็ค่อนข้าง มันไม่เป็นระบบนักนะคะก็เรียนในเรื่องของตัจวิทและก็ทำนองอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าเราไม่ได้ค่อยมีโอกาสได้เรียนในเรื่องของการใช้เสียงเคยเป็นผู้แทนประเทศไทยครั้งนี้เป็นครั้งที่สามค่ะ ก็ครั้งแรกปี สองพันเจ็ด นะคะแต่ว่า ครั้งนั้นเนี่ย อัลลอฮ์ก็ทรงให้มีโอกาสที่ได้รับเป็นที่น่ายินดีนิดนึงนะคะปีนั้นได้ที่สามนะคะแล้วก็มาอีกครั้งหนึ่งในปี สองพั พันสิบสอง ค่ะ ปีนั้น สองพันสิบสอง ก็เริ่มมีชาติอาหรับเข้ามาเพิ่มนะคะ แต่ครั้งนั้นเนี่ยได้ลำดับที่ห้าค่ะในการทดสอบ แล้วก็การอ่านค่อนข้างมีพลาดเล็กน้อยอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าในครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สาม สองพันสิบหก นะคะ เป็นเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะ เพราะว่าประเทศไทยคือไม่ใช่เมืองมุสลิม แล้วก็แต่ยังสามารถที่จะเรียกว่า ให้ความสนใจนะคะ แล้วก็ยอมรับในความ เป็นส่วนหนึ่งของคนไทย แต่เป็นคนละความเชื่อกัน ในเรื่องของการอ่านอัลกุรอานเป็นสิ่งที่แน่นอนอยู่แล้วนะคะ ที่มุสลิมจะต้องให้ความสนใจ เพราะว่าอัลกุรอานคือคือทางนำของเรา สิ่งเดียวที่จะไปอยู่กับเราหลังจากที่ชีวิต ชั่วคราวมันจบลงแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องสนใจอ่านอัลกุรอาน หลังจากที่เราสนใจอ่านอัลกุรอานให้ถูกต้องไพเราะแล้วหลังจากนั้นก็ต้องศึกษาความหมายด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะต้องนำความหมาย ไปปรับกับชีวิตเราค่ะ แต่ว่าถ้าหากว่าเรามีโอกาสแล้วก็มีพรสวรรค์ที่ที่พอนะคะ ก็ควรที่จะพัฒนาการอ่านให้มันมีความไพเราะ เพราะประสบการณ์จากตัวเองคือเคยเจอต่างศาสนิกได้ยินการอ่านอัลกุรอานของเรานะคะ แล้วก็รู้สึกเย็น เขาใช้คำว่ารู้สึกเย็นจังที่ได้ยินเสียงคุณ คือส่วนหนึ่งเรามีความรู้สึกว่า อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่เขาจะได้สนใจและอาจจะได้ฮิดายะห์ในข้างหน้านะคะ ส่วนหนึ่งที่ได้รับก็มุสลิมเอง แต่ว่ามุสลิมไม่ค่อยได้อ่านกุรอานนัก ได้ยินปุ๊บเขารู้สึกว่าเขาอยากอ่าน มีนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้สอนผู้ใหญ่ แล้วผู้ใหญ่ก็เอาเสียงเนี่ยไปให้เพื่อนฟัง แล้วเพื่อนก็ตามมาเรียน เรามองว่าเนี่ยคือสิ่งที่พระองค์อัลเลาะห์ทรงประทานให้ อันนี้คือเป้าหมายที่มันใช่เลย เขาได้ยินและเขาอยากอ่าน ค่ะ ก็เลยอยากจะบอกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ามองว่าการอ่านอัลกุรอานไพเราะเป็นเรื่องที่ต้องเอาไปแข่งขันไม่ใช่ เวลาเรามาสัมผัสตรงนี้หลายคนชื่นชม ความสำเร็จของคนที่ทดสอบกอรีด้วยกันไม่ได้อยู่ที่รางวัลจริงๆ ทุกคนคือเหมือนแบบสัมพันธ์แล้วเขาชื่นชมคนไทย มาโดยตลอด เพราะว่า ยูคือเมืองพุทธ แต่ทำไมโอเคกับเรื่องความแตกต่างทางความเชื่อ แล้วคุณมีมัสยิดเยอะไหม มีมุสลิมไหม เขาสนใจเราค่ะ แล้วเมื่อเขาได้ยินการอ่านเขาบอกว่า ลาจ้าคุณใช้ได้นะ มันทำให้เรารู้สึกว่า อัลลอฮ์ให้นะ คนไทยก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ดูโลไปกว่าใครอะไรเงี้ย ก็อัลฮัมดุลิลละห์ค่ะ
การอ่านอัลกุรอานนั้นถือเป็นการทำอิบาดะห์คุณงามความดีอย่างหนึ่ง เป็นสิ่งที่อิสลามกำชับและส่งเสริมอย่างยิ่ง โดยได้กำหนดผลบุญมากมายไว้ นอกจากนี้การอ่านอัลกุรอานจะช่วยให้จิตใจสงบเกิดความศรัทธาในใจที่เพิ่มพูนต่อไป
قل للكون وقل للخلق وللأزمان.